สวัสดีครับ ครับวันนี้อู่นะครับ สาขา Deepal กาญจนาภิเษกนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำการใช้งานรถยนต์เบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการปรับตั้งค่าก่อนการขับขี่นะครับ ว่ามีอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างนะครับ วันนี้เราลองมาดูกันเลยครับผม นะครับครับ ที่ลูกค้าเห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่จับนะครับกางออก นั่นหมายความว่ารถเราเนี่ยนะครับทำการปลดล็อกอยู่นะครับ ลูกค้าก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ นะครับ อ่า พอเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเบาะนะครับ ทั้งหมด หก ทิศทางนะครับ แล้วก็มีการปรับได้ด้านหลังได้ด้วยนะครับผมนะครับ แล้วก็ก่อนการขับขี่ทุกครั้งนะครับพอเปิดประตูมาแล้วตัว Welcome Seat นะครับเบาะจะเลื่อนออกให้นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ย เข้าไปรถได้อย่างง่ายดายนะครับ พอหลังจากที่ลูกค้าเปิดประตูเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าเข้ามานั่งก่อนนะครับ อ่า พอมานั่งเสร็จแล้วนะครับ เราต้องทำการปิดประตูก่อนนะครับ พอปิดประตูแล้วเนี่ยรถจะเข้าไปที่ตัวที่นั่งที่เราตั้งค่า memory ไว้นะครับผม นะครับ นะครับ นี่เราพอปิดประตูนะครับ ตัวเบาะก็จะเลื่อนมาที่เราเซฟตั้งค่าไว้นะครับผม อ่านะครับ พอเราอ่าตั้งค่านะครับ ปรับเบาะได้เลยนะครับ หน้าจอก็จะแสดงผล ในส่วนของตัวทิศทางการปรับตั้งค่านะครับ เราตั้งค่าที่เบาะก็ได้ หรือตั้งค่าที่หน้าจอก็ได้นะครับ พอตั้งค่าเสร็จแล้วให้กดที่บันทึกตำแหน่งที่ตั้งสำหรับการขับขี่ นะครับ โอเคนะครับ วิธีต่อไปนะครับ พอตั้งค่าเบาะตัวเบาะแล้วนะครับ ตรงนี้พวงมาลัยเราสามารถตั้งค่าได้สี่สี่ทิศทางนะครับ วิธีการใช้งานก็คือดึงลงนะครับผมนะครับ ก็นี่ครับหนึ่ง สองครับขึ้นลงสาม สี่นะครับ พอเราตั้งค่าที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็กดล็อก ครับเท่านี้เองง่ายๆง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก่อนการขับขี่นะครับ มีอะไรสำคัญสำคัญที่ลูกค้าต้องทราบบ้างนะครับ ตัว Deepal S ศูนย์ เจ็ด นะครับ การ ตั้งค่านะครับ จะอยู่บนหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ สำคัญสำคัญนะครับ ตัวเกียร์เอ๊ะลูกค้าตอนนี้เกียร์อะไรอยู่หน้าอะไรครับ เราสังเกตได้สองแบบนะครับ ก็คือแบบแรกเนี่ยเราดูที่หน้าจอนะครับ มุมขวาบนจะมีตัวเกียร์นะครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้อยู่เกียร์ P นะครับ parking อยู่นะครับ ด้านขวาบนอีกอันนึงก็จะเป็นตัว กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่สะดวกที่จะมองจอกลางนะครับ ตอนขับขี่เนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าเป็น เอ อาร์ Head Up Display นะครับ ขับขี่เนี่ย จะมีลำแสงนะครับ ยิงเข้าไปที่กระจกนะครับ เราจะมองเห็นนะครับ ตอนนี้อาจจะยังมองไม่เห็นแต่ว่าตอนขับขี่จริงๆครับ เราจะมองเห็นนะครับจะทิศทางเป็น เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับผม ครับก่อนการขับขี่นะครับก็ เราจะปรับกระจกมองข้างได้ยังไงนะครับ ก็การปรับกระจกมองข้างเนี่ยให้เราไปที่หน้าจอนะครับ ด้านขวานะครับ เป็นเมนูลัดนะครับ เลื่อนจากขวาไปซ้ายนะครับ ด้านนี้นะครับ นะครับ ให้เข้ามาดูที่การตั้งปรับตำแหน่งของกระจกมองข้างนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ เขาจะให้เราเลือกครับว่ากระจกมองข้างด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ตั้งค่าได้นะครับ วิธีการปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา สมมติเราเลือกด้านซ้ายใช่ไหมครับ เราก็กดที่ตรงหน้าจอนี้ได้เลยครับ ซ้ายขวาขึ้นลง นะครับ ตามนี้ได้เลยอ่าแล้วก็กดไปที่คำว่าบันทึก นะครับ เท่านั้นเองครับผม ส่วนเรื่องของ การตั้งค่าอย่างอื่นที่ที่แนะนำนะครับ ก็ คนนี้ครับไฟจะเป็นตัว auto อยู่แล้วนะครับ เราตั้งเป็น auto ไว้นะครับ วันนี้ก็มีเราบนระบบตัวไฟสูง auto อัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็เปิดไปได้เลย นะครับผม ส่วนที่ปัดน้ำฝนนะครับ ด้านหน้านะครับ เราสามารถเลือกปิดนะครับ ไม่ใช้งานก็ได้หรือว่าความเร็วต่ำความเร็วสูงก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เราต้องการหรือปรับเป็นอัตโนมัติก็ได้ครับ ถ้ามีหยดน้ำนะครับรถก็จะปัดให้อัตโนมัตินะครับผม ตัวนี้นะครับ หน้าจอตรงนี้มีเมนูลัดมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี เรื่องการปรับ กระโปรงกระบอกไฟฟ้านะครับ ก็คือเราสามารถกดเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสาธิตนะครับ กดเปิดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านท้ายก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลย นะครับ พอปัดเปิดจนสุดแล้วนะครับ ตัวนี้จะขึ้นสีฟ้านะครับที่หน้าจอนะครับ ถ้าเราปิดก็กดปิดเท่านั้นเองนะครับใช้งานง่ายมากเลย ถ้าเป็นโหลดอยู่นี่คือแสดงว่ากำลังอยู่ในระหว่างการทำงานนะครับ พอเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับผมใช่ อ่ะต่อไปนะครับ การปรับตรงหน้าจอเมนูลัดมีอะไรบ้างอีกนะครับ ก็คือจะเป็นตัวม่านบังแดดไฟฟ้านะครับ สามารถกดที่เมนูนี้ได้เลยนะครับ อ่ากดตอนนี้ยังปิดอยู่อ่าตอนนี้เปิดอยู่นะครับ กดปิดปุ๊บนะครับ อ่าม่านจะค่อยๆ เข้ามานะครับ อ่าเป็น auto เลยครับ กดครั้งเดียวนะครับ เป็น one touch เลยก็คือจะเปิดสุดปิดสุดให้นะครับ อ่า เห็นไหมครับว่าการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยครับค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับ ใช้แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ที่แบบว่า เรียบง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าการตั้งค่าทุกอย่างเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเราเนี่ยตั้งค่าบนหน้าจอทั้งหมดนะครับ หน้าจอนะครับเบื้องต้นนะครับก็จะมีไอคอนเมนูลัดต่างๆนะครับ ขออนุญาตแนะนำนะครับ เริ่มจากที่ปุ่มแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ปัดน้ำฝนหลังนะครับ ผมเปิดใช้งานก็จะขึ้นสีฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของเปิดปิดท้ายไฟฟ้านะครับ เหมือนเมนูที่ทางเราที่แจ้งไปตอนแรกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเสียงนะครับ กดเข้าไปนะครับ จะมีช่องทางทั้ง โหมดเพลงนะครับที่เราเปิดใช้งานหรือ จี พี เอส นะครับหรือเป็นการโทรศัพท์นะครับ อันนี้ข้อดีเลยนะครับก็คือว่า ของรถของ Deepal ของเราอะครับจะแยกสัญญาณเสียงนะครับ ถ้าเป็นบางคันบางยี่ห้อเนี่ย ลูกค้าก็จะเพิ่ม volume เดียวมันจะเป็นทางทางระบบเลย แต่ของเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าตรงไหนเบาดังเช่น บางทีเราอยากต้องการเพลงที่เบาหน่อยนะครับ แต่ว่าแผนที่ จี พี เอส ที่ค่อนข้างดังหน่อยอย่างเงี้ยครับผมก็เวลาเราฟังเพลงอยู่เนี่ยถ้าเรามีเสียงของ จี พี เอส ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยครับก็จะแจ้งเตือนเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวองศาของฝั่งที่นั่งข้างคนขับนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นตัวการเปิดลมนะครับที่เบาะนะครับ เปิดได้สามระดับนะครับ ก็จะมีนี่ครับ อันนี้คือระดับสอง ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้คือปิด นะครับ แต่ก็แนะนำให้ใช้งานทั้งสามระดับนะครับ เพราะว่าจะสบายมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว พับกระจกมองข้างนะครับนะครับ ตรงนี้เป็นตัวไล่ฝ้านะครับ ตรงนี้เป็นการควบคุมระบบเครื่องปรับอากาศนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูในเมนูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลือกให้อากาศหมุนเวียนภายในหรือว่าดูดอากาศเข้ามานะครับ ถ้าเลือกแบบนี้แสดงว่าอากาศหมุนเวียนภายใน ถ้าเกิดว่าลูกค้าสังเกต เอ๊ะทำไมมีรถมีกลิ่นนะครับ เรามาดูไอคอนนี้ครับว่าไอคอนเนี้ยนะครับเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าอย่างเงี้ยคือดูดกลิ่นมาแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอาทิศทางลมนะครับก็มีให้เลือกหลายรูปแบบครับผม มีอ่ามีอ่าหน้านะครับ หน้าเท้านะครับ หรือรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็เป็นตัว ลมฝั่งคนขับนะครับ อันนี้อุณหภูมิฝั่งคนขับนะครับ ปรับสักยี่สิบสามแล้วกันเนาะยี่สิบแล้วจะเย็นไป <laughs> นะครับผม อันนี้จะเป็นเมนูลัด เข้าในเรื่องของแอปพลิเคชันในรถยนต์นะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นการตั้งค่ารถยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้ครับปุ่ม Home ครับ พอเราเข้ามาเมนูไหนก็ตามแต่เนี่ย เอ๊ะทำไมหน้าจอเราไม่เหมือนหน้าหลักเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เรากดที่บ้าน Home นะครับ มันจะเข้ามาที่หน้าหลัก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นระยะทางที่วิ่งได้นะครับ ตอนนี้ ระบบแจ้งครับว่าอยู่ที่แบตที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวิ่งได้ประมาณ สองร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ อันนี้ก็จะเตือนนะครับว่า ระยะทางที่มีทั้งหมดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นทริป A ทริป B นะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมดเพลงนะครับ การเล่นเพลงนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยครับที่อู๋จะแนะนำเลยก็คือเป็นโหมดการขับขี่นะครับ การตั้งค่าเนี่ยเรามีตั้งค่าอยู่ละสามโหมดนะครับ ก็จะมี Eco นะครับ Eco Comfort แล้วก็ Sport นะครับ Eco นี้ก็อาจจะเหมาะกับลูกค้าที่ ใช้รถไฟฟ้าแล้วชินแล้วนะครับ ก็คือว่าเวลาปล่อยคันเร่งเนี่ยครับ ระบบจะมีเขาเรียกว่าการตีพลังงานตีกลับให้นะครับ ค่อนข้างค่อนข้างที่จะ เยอะมากกว่าปกตินะครับผมแต่ว่าก็จะมีอาการแบบหน่วงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ้าเกิดว่าคนไหนลูกค้าท่านไหนยังไม่ชินนะครับก็อาจจะลองปรับเป็นโหมด Comfort ก่อนนะครับเพื่อปรับการใช้งานดูก่อนนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราชินกับระบบตัวรถไฟฟ้าแล้วครับก็อาจจะปรับ Eco เพื่อให้มันประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนสปอร์ตนะครับก็คือลูกค้าที่อยากจะจัดเต็มเลยนะครับอัตราเร่งนะครับก็คือค่อนข้างดีมากเลยเรียกง่ายว่าถ้าเหยียบมิดนี่คือหลังติดเบาะได้เลยนะครับ ในสามโหมดเนี่ยครับถ้าเกิดลูกค้าลองปรับการใช้งานดูนะครับชอบไม่ชอบอันไหนนะครับก็สามารถปรับใช้งานได้แต่ก็จะมีอันนึงที่เกี่ยวกับว่าเรื่องของการโหมดการขับขี่นะครับคือเรื่องของการกำหนดเองนะครับ กำหนดเองนั่นหมายความว่ายังไงก็คือ อ่าขออนุญาตแนะนำนะครับกำหนดเองเลยเช่น อันดับแรกครับโหมดเร่งความเร็วนะครับก็คือ การเหยียบไปที่คันเร่งนะครับการตอบสนองเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับ มันก็จะมีเป็นมาตรฐานประหยัดพลังงานค่อนข้างเร็วค่อนข้างเร็วนี่หมายความว่าคือเหมือนเป็นโหมดสปอร์ตครับก็ค่อนข้างเร็วจริงๆส่วนประหยัดพลังงานนี่ก็จะเหมือนเหมือนโหมด Eco นะครับถ้ายังไงแล้วเวลาเราขับขี่อะครับลองเหยียบคันเร่งดูนะครับว่า คันเร่งเราเนี่ยตอบสนอง เร็วช้าขนาดไหนเราสามารถปรับตั้งค่าได้เลยนะครับ โหมดช่วยเลี้ยวคืออะไรนะครับก็คือจะเป็นน้ำหนักของพวงมาลัยครับผมสมมุติลูกค้าขับไปแล้วเนี่ยสมมุติว่าเราตั้งค่าไว้เป็นโหมดสปอร์ตใช่ไหมครับแต่เราต้องการพวงมาลัยที่ อ่าแบบไม่หนักมากนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานก็ได้ครับอ่าเราก็จะได้เขาเรียกว่าอัตราเร่งในโหมดสปอร์ตแต่ว่าพวงมาลัยมาในแบบของตัวมาตรฐานนะครับ ระบบการคืนพลังงานนะครับ ก็จะมีมาตรฐานแรงขึ้นกำหนดเองนะครับอันนี้สามารถปรับตัว การคืนพลังงานได้นะครับกำหนดเองคือเราปรับเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับต้องการคืนพลังงานให้แบบว่าเต็มที่ด้วย เราปรับได้เลยครับแรงขึ้นหรือเราปรับตามกำหนดเองก็ได้นะครับอย่างนี้ปรับสักห้าสิบก็ได้นะครับลองใช้งานดูก่อน นะครับผม ต่อไปเป็นตัวช่วยเบรกนะครับก็คือการตอบสนองของตัวเบรกนะครับ ก็คือลองเวลาเราเหยียบเบรกครับก็ลองดูว่าระยะเบรกเนี่ยนะครับน้ำหนักเบรกเนี่ยตรงไหนที่เราชอบนะครับเราก็ปรับตามสไตล์ของเราได้เลยว่าต้องการแบบตอบสนองทันทีไหมถ้าตอบสนองทันทีก็จะเป็นสปอร์ตนะครับถ้าเกิดนิ่มๆหน่อยก็อาจจะเป็นตัวสะดวกสบายนะครับ ตารางถัดมานะครับก็จะเป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับ ระบบควบคุมเสถียรจากการทรงตัวของรถเนี่ยก็คือควรจะเปิดไว้นะครับ เนาะแล้วก็ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติขณะลงทางลาดชันอันนี้ใช้กรณีเช่นเวลาเรามีการลงทางลาดชันนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับที่แนะนำก็คือเช่นเวลาเราลงทางลาดชันนะครับอาจจะอยู่ระยะประมาณสักห้าสิบเมตรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับกดเปิดปิดใช้งานได้ตลอดเวลาเลยนะครับตรงนี้ เนาะ อ่าวันนี้ก็ระบบเบรกแบบสะดวกสบายนะครับก็แนะนำให้เปิดการใช้งานไว้เป็นระบบพื้นฐานของตัวรถเหมือนกันนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของโหมดการขับขี่ครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะมาแนะนำในส่วนของการปรับพับเบาะนะครับครับในส่วนของตัวเบาะนะครับผู้โดยสารด้านข้างนะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมดสี่ทิศทางด้วยนะครับแน่นี่ครับเลื่อนหน้า เลื่อนหลัง นะครับแล้วก็ ปรับเอนหน้าเอนหลังได้นะครับผม อ่าแล้วต่อไปเรามาดูวิธีการพับเบาะด้านหลังนะครับว่าพับยังไงได้บ้างนะครับ อ่านะครับตัวเบาะนะครับสามารถพับเรียบได้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับแบ่งเป็นหกสิบ สี่สิบนะครับผมขออนุญาตสาธิตให้ดูนะครับ การพับเบาะนะครับก็จะมีสลักตรงนี้นะครับอ่าดันลงมาได้เลยนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าการพับแบบหกสิบ สี่สิบนะครับหมายความว่า เราอาจจะมีคนนั่งคนนึงนะครับแล้วก็จะมีของที่ต้องใช้เป็นชิ้นยาวๆชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยครับผมนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวไปปรับเต็มให้ดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับผม ก็นี่ครับด้านนี้เหมือนกันนะครับก็จะมีตัวสลักตรงนี้นะครับดันลงมานะครับ อ่าเนี่ยครับ เป็นไงบ้างครับค่อนข้างเรียบเลยนะครับ ข้อดีเลยนะครับเบาะแบบนี้รู้ไหมฮะดียังไง เวลาสมมติว่าเอาลูกนอนนะครับให้ลูกนอนนะครับหัวมาทางด้านนี้เนาะมีหมอนตรงนี้ เวลารถเบรกรถอะไรอย่างเงี้ยครับจะไม่ไหลเพราะว่ามันจะมีความ slope ขึ้นมานิดนึงอ่านี่คือข้อดีของเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านท้ายกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวยางอยู่นะครับอยู่ด้านขวานิดนึงนะครับ กดเข้าไปนะครับหนึ่งครั้งแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ไฟฟ้าก็จะ เปิดให้นะครับอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ เรามาดูกันนะครับว่านี่ค่อนข้างกว้างเลยเวลา พับเบาะเรียบร้อยแล้วนะครับ นะนะครับ เป็นไงบ้างครับกว้างไหมครับเนาะ อ่า ส่วนถ้าเกิดวิธีการปิดนะครับก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้จะมีปุ่มอยู่นะครับอ่า ปึ๊บนะครับ จะมีเสียงสัญญาณด้วยนะครับ อ่า ครับเป็นยังไงบ้างครับการใช้งานง่ายใช่ไหมครับ Deepal นะครับออกแบบมาให้ลูกค้าใช้งานง่ายนะครับแล้วก็สะดวกสบายกับลูกค้ามากๆเลยตอบโจทย์การใช้งานหลายๆอย่างนะครับครับด้านนี้นะครับก็จะเป็น การชาร์จไฟนะครับผมวิธีการใช้งานใช้ยังไงนะครับอันดับแรกนะครับรถจะต้องปลดล็อกอยู่สังเกตที่ตัวเปิดที่จับประตูนะครับ เปิดอยู่ก็คือสามารถเปิดได้เลยนะครับโดยการกดเข้าไป ตึ้งนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ข้างบนนะครับจะมีตัวยางบอกเลยครับว่าเป็น เอ ซี นะครับกับ ดี ซี นะครับ ถ้าเราชาร์จที่บ้าน หรือว่าชาร์จ Emergency Charge นะครับ ก็แค่ดึงตรงนี้ออกมา เอ ซี เท่านั้นเอง แล้วก็เสียบนะครับ พอเสียบไปแล้วนะครับ กดล็อกรถหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะชาร์จให้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดเวลาเราไปสถานีต่างๆนะครับ เราเป็นชาร์จ ดี ซี นะครับ ดี ซี คือเราไม่ได้เปิดแค่เฉพาะ ดี ซี นะครับ เปิดทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี เลยนะครับ มันจะเป็นหัวใหญ่ๆเข้าไปนะครับ เสียบเป็น combo แบบนี้นะครับ ครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย นะครับผมอ่าปิดก็ไม่ยากครับ แค่เราเอายางเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปิด แค่นี้เองครับผมอ่า ครับตอนนั้นก็จะเป็นปุ่มปุ่มเปิดฝากระโปรงหน้านะครับผมนะครับ เราดึงสลักสองทีนะครับ เพื่อเป็นการเปิดฝากระโปรงหน้าครับผม พอเราทำการเปิดสลักสองทีแล้วนะครับ ตัวฝาก็จะแง้มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เราไม่ต้องมีของเกี่ยวอะไรเลยนะครับ มันเป็นตัวโช้คอยู่แล้วแล้วก็ดึงขึ้นได้เลย แหมเป็นไงครับ ตรงนี้นะครับ เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับปกติรถยนต์ทั่วไปเราไม่สามารถเก็บสัมภาระด้านหน้ารถได้นะครับ แต่ว่าช่องเนี้ยครับกว้างมากเลยนะฮะแล้วก็ตรงเนี้ย แนะนำนะครับให้ใส่เป็นพวกของที่อาจจะไม่ต้องใช้ความเย็นมากนะครับ เพราะว่า เวลาขับรถจริง ๆ แล้วเนี่ยตรงเนี้ยนะครับก็จะมีความอุ่นๆนะครับ เราสามารถจับได้นะครับอุ่นๆ แต่ว่าก็คือว่าถ้าแนะนำก็จะเป็นพวกกระเป๋าหรือสัมภาระหรือเป็นอาหารที่ไม่ต้องใช้ความเย็นมากนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ตรงนี้ได้เลย นะครับผมวิธีการปิดนะครับก็ ดันลงมานะครับ เป็นระบบโช้คอยู่แล้วนะครับ นะครับพอปิดมาประมาณนี้นะครับ ให้ใช้มือกดที่ตรงอยู่บนเหนือโลโก้นะครับ เท่านั้นเอง ครับ เห็นไหมครับ ใช้งานง่ายไหมครับครับ อันนี้ก็ใช้งานไม่ยากเลยนะครับสำหรับฝากระโปรงด้านหน้านะครับผม ครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ Deepal S ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็ยังไงแล้ววันนี้นะครับ หวังว่าลูกค้านะครับคงจะได้รับประโยชน์จากตัวคลิปนี้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงแล้วเราฝาก Deepal S ศูนย์ เจ็ด ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ถ้าสนใจแล้วสามารถติดต่อที่ Deepal Galax สาขากาญจนาภิเษกได้สำหรับตัวผมเนี่ยชื่ออู่นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก นะครับ ทักกันมาสอบถามโปรโมชั่นนะครับ หรือว่าทักเข้ามาสอบถามการใช้งานเบื้องต้นได้นะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ ชื่ออู่นะครับ สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดสอบถามโปรโมชั่น หรือว่าสอบถามการใช้งานเบื้องต้น ก็สามารถเข้ามาทักได้นะครับ